ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ หลังจากที่หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งในวันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวัน วันที่หนึ่งนะครับหนึ่งมกราคมหกแปดนะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะ งวดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็มาหนึ่งคู่เนาะหนึ่งคู่หนึ่งนอยนะครับก็คือมานอย เฉพาะกิจนะครับมาบนเก้าเจ็ดนะครับส่วนตัวเลข ที่มีในตารางเนาะแต่ลุงตั่นไม่ดึงมาวางนี่ก็ มาอยู่หนึ่งคู่เหมือนกันเนาะ ก็คือ มาล่างนอยพิเศษนะครับศูนย์สองเนาะท่านที่ จับชุดเพิ่มเติมนะครับกว่าจะได้ชุดนี้ไปด้วยนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีเนาะกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วน งวดประจำวัน ที่หนึ่งมกราคมหกแปดเนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนาะ แถวที่หนึ่งนะครับ ได้สามเนาะ ได้สามแถวที่สองได้เก้า แถวที่สามได้หนึ่งนะครับแล้วก็แถวที่สี่ได้หก นะครับ ต่อไปเนาะก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ แถวที่หนึ่งเนาะสาม ฝั่งนี้เป็นสี่นะครับ ฝั่งนี้เป็นสองเนาะ อ่า เก้า เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับ ฝั่งนี้เป็นแปดเนาะ หนึ่ง หนึ่งแล้วก็สองนะครับ ฝั่งนี้เป็นศูนย์เนาะ แล้วก็แถวที่สี่หก หกแล้วก็เจ็ด นะครับ อ่าฝั่งนี้ก็เป็นห้าเนาะอ่าก็ได้มาครบทั้ง สิบสองช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะพิจารณานะครับ ตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งมกราคมหกแปด ลุงตั่นให้เด่น เด่นศูนย์นะครับรองแปดนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ชอบศูนย์รูดศูนย์ชอบแปด รูดแปดนะครับ ทีนี้มาดูชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวนะครับ ลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์เนาะ จับคู่วางเป็นชุดสองตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยก็คือ ศูนย์หก ศูนย์แปด หนึ่งแปด สองศูนย์ สองห้าเนาะ ต่อมานะครับสามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าหนึ่ง แปดสี่ แล้วก็เก้าสี่นะครับ ก็ได้มาครบทั้งสิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบสถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมานะครับโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะเน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่แถวที่ สองที่สามนะครับเป็นคู่ คู่ซ้ายนะครับ ลักษณะนี้นะครับก็คือศูนย์แปดนะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่ แถวที่สองที่สามเหมือนกันนะครับเป็นคู่ ขวาเนาะ <coughs> คู่ขวาก็คือคู่นี้นะครับอ่าก็คือสองศูนย์นะครับต่อมาเนาะก็เป็นแถวที่ สามที่สี่นะครับ แถวที่สามที่สี่นี่เป็นคู่ ขวาเนาะขวามาซ้ายลักษณะนี้นะครับก็คือ สองห้านะครับ ต่อมาเนาะก็เป็นแถวที่ หนึ่งที่สองนะครับ แถวที่หนึ่งที่สองเนี่ยเป็นคู่ ซ้าย ซ้ายไปขวาลักษณะนี้นะครับก็คือ แปดสี่นะครับ แล้วก็ อีกคู่หนึ่งเนาะเป็นแถวที่หนึ่งที่สองเหมือนกันนะครับเป็นคู่ ตรงกลางเนาะ เยื้องไปขวาลักษณะนี้ ก็คือเก้าสี่นะครับก็ได้มาครบทั้ง ห้าคู่นะครับจากสิบคู่นะครับตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่าวงให้ ก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งเมื่อเทียบสถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมานะครับ แต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้มาหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้มาดู หลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ลุ้นสามตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ กรณีที่ชอบ ชุดสองตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับงวดประจำวันที่ หนึ่งมกราคมหกแปดนะครับ ลุงตั่นให้ ให้ศูนย์เนาะ ให้ศูนย์กับแปดนะครับ เป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์นะครับแล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปเพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ลักษณะของผลลัพธ์ในรอบนี้ก็ ก็มีตัวที่ใกล้เคียงกันเนาะถึงแม้ว่าจะ ไม่เหมือนกันเนาะแต่ก็ใกล้เคียงกันอยู่เนาะแต่หลังจากที่มีการ วางตัวเลขครบในตารางเรียบร้อยแล้วเนาะก็ยังมีบางคู่เนาะที่จะสามารถจับคู่ เบิ้ลได้นะครับอันนี้ก็ แล้วแต่สถิติเนาะ ว่าจะเทียบกับ ชุด ที่เราจะวางเนี่ยตรงกันหรือไม่นะครับซึ่งหลังจากที่มีการเทียบสถิติเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ไม่ตรงกับตำแหน่งที่เราจะจับคู่มาวางเลยก็เลยไม่เห็น เลขเบิ้ลเนาะ ที่ลุงตั่นวาง แม้แต่คู่เดียวเนาะอันนี้ก็เทียบตามสถิติเนาะว่าจะตรงกับตำแหน่งหรือไม่นะครับก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ